โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Thief Simulator นะฮะ part 3นะฮะ โอเค ใช่ ก็ก่อนจะมาเริ่มเกมนะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ใช่ คลิปนี้ไม่ฟรีนะผม1 sub นะฮะ <laughs> มีกิ๊ดเหรอ โอเค เป็นเกมสดนานมาก <laughs> โอเค ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าถ้าเกิดของคนติดตามครบ 25 นะครับก็จะ Comment เกมแล้วก็ได้1เกมนะครับผมที่ราคาไม่เกินสัก 400 แล้วกันต้องเป็น100จาก500เหลือ400 แล้วกัน นี่ก็ไม่ค่อยมี ก็จากครั้งก่อนที่ คาไว้ที่ภารกิจที่ เขาบอกให้อัพ agility level 2 ใช่ไหมผมก็ได้ไปฟาร์มมาแล้วเลเวลจำนวนหนึ่งที่เยอะอยู่ ไปอัปเกรดอันนี้มาแล้วก็อัพอันนี้มาเดี๋ยวอันนี้อัพอยู่แล้วอัพอันนี้มาเดี๋ยวอันนี้อัพยังเนี่ยนี่คืออะไรตอนบิ๊ก อัพอันนี้มานะผมแล้วก็ไปอัพอันนี้มา แล้วก็อัพอันนี้มาแล้วก็อัพนี้ อัพไปโอเคเสร็จภารกิจแล้ว พี่นี่เข้ามาโอเค
Hey, you know what else ain't broke? Is Greenview 104's windshield.
GMB 104 Windshield นี่คืออะไร ให้เบรดวินโดว์โอเคตามนั้น ซึ่งเมื่อเราได้อันนี้มาแล้วเราก็จะทำการรับ quest break window บ้าน104เลยโอเค รับมาให้หมดเลย105ด้วยไอ้105นี่บ้านได้เข้ายากมากเลยอะผมไปสำรวจมาแล้วรับยากยาก แล้วก็ ขอรับดีไหม รับมาให้หมดเลยแล้วกัน เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป โอเคแล้วเอามาแล้วเราก็จะซื้ออันนี้ได้อย่างครับคัมมิ่งกบซื้อมา ตามตังมาเยอะมากอะตังแบบ 2,000 กว่า <laughs> แล้วก็เราอัพวันนี้ เรียงไปอยากได้นี่มากเลยอะ micro camera ต้องอิเล็กทรอนิกส์ไกลๆโอเค แล้วตอนนี้โน้ตที่เป็น ศึกอะไรล่ะไปดูมาก็เอาไปว่าไปก่อนแล้วกันบ้าน104โอเคโอ้ยเมาส์ลิ้น ไป เผาช็อป ไปทำไมล่ะ โอเคไปบ้าน104อยู่ตรงขวามือเราแล้วก็จอดใกล้ๆเลย ตัวนี้ ซึ่งผมเคยชนไอ้ป้าย นี้จนหล่นเลยนะป้ายเนี้ย <laughs> หล่นแล้วเสีย9 บาทค่าซ่อมป้ายด้วย ลืมบอกครับผมว่าไอ้ของท้ายรถนี่ ผมรู้นะว่าไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยไอ้ ล่างขวานะผมมันจะมีสามช่องอยู่อะ ช่องเล็กๆนั่นคือแบบของช่องเล็กๆนะช่องใหญ่นี่ไม่เคยเห็นรู้มันคืออะไร น่าจะเป็นของชิ้นใหญ่นะฮะ ใส่ได้3อย่าง3อย่าง <laughs> 3อย่างนะครับโอเค ก็โอเค อ๋อรถไม่ได้อ๋อเปิดประตูก่อนลืม บ้าน104มีอะไรนะจ้องเนี่ย บ้าน104คือบ้านหลังซ้ายสุดซ้ายบ้านหลังขวาสุดโอเค ก็ได้ดูมันเป็นเวลาสักเวลาหนึ่งอันนี้ก็เข้าดูไม่ได้แล้วเพราะว่า เจ้าของบ้านไม่อยู่เนี่ยอยากจะตั้งไมโครเวลามากเลย จะได้แบบเป็นประโยชน์ในชีวิต โอเคหาก้อนอิฐแป๊บนึงนะฮะผมเรียนรู้ skill ว่าต้องหาก้อนอิฐมาปา ซึ่งจากการจำได้บ้าน106ผมเคยปาไว้แล้วรอบหนึ่ง อันนี้ไม่อิฐเลยเหรอ คุณผู้ชมแล้วก็อีกอย่างนึงนะฮะถ้าเกิดชอบผมครบ25 sub ไม่จริงแล้วแต่ไม่มีคนคอมเมนต์มาผมก็จะเลือกเกมมาเกมหนึ่งเองนะฮะเลือกเกมเองเลยใช่ <laughs> โอเคหาอิฐไม่เจอนี่อิฐ บ้าเหรอไม่ใช่อิฐดิโอเคเปิดหามานะฮะ <laughs> ถ้าเธอเปิดหาจนได้ เขาบอกมันมี2ก้อนอยู่หลังบ้าน102นะฮะ ก็วิ่งหาทั่วทั้งประเทศได้นั่นแหละไม่เจอเลย นี่นะบ้าน102ผมหาแล้วไม่ใช่เหรอ มันจะมีเลย บ้าน102หลังบ้าน อันนี้คืออะไรแนวขาว เมฆเหรอหมอกหรืออะไร มันจะหายากไปไหนนะอิฐเนี่ย ไม่มีแฮะ นี่เขาบอกว่าหานี้มีอยู่ ตอนนี้เปิดแบบมองแบบ ต่อกล้องเลยอะ มันอยู่ที่บ้าน102ที่ตรงด้านข้าง อยู่ตรงฝั่งถนนคือตรงนี้ นี่ก็คือแถวนี้เลย เนี่ยคือไอ้ตรงเนี้ยเลยอะ หน้าบ้านเลยอะ ตรงแบบกลางหน้าบ้านเลย ก็คือตรงนี้ นี่ไงเจอแล้วมีอยู่ได้กว่าจะเจอ ลืมไปเลยว่าไม่ได้ คนเห็น เราต้องไปที่บ้าน105ฝากไว้ก่อน มันจะมาทำบ้านแล้วก็เยอะแยะ คนจะปาอิฐเนี่ย นี่ ใช่ไหมเบรกวินโดว์104จ็อบ200 บาท โอเค รวยเลย โอเคไปนะครับไปกันไป คนจะทำภารกิจกันมีเยินจอมาด้วยนะหรือเปล่า นี่มีคนหนึ่งเดินมา อ๋อไอ้ดำนี่แม่งมืดจะมองไม่เห็นเลย มันมีอยู่หลังบ้าน104หลังบ้านเลย หลังบ้าน104คือตรง นี่อ่าวหล่น คือทำไม ตรงเนี้ย เขาบอกเขามีอิฐอยู่ ที่หลังบ้าน104ตรงเหลี่ยม105 เปิดประตูเข้าไป นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ โอ้ เฮ้ย ผู้ใด อ๋อคนในบ้าน เราสแกนมาได้ไหมไหนก็เป็นคนในบ้านแล้วอะ เอามาดิ โอเค ขึ้นมาไหม ทำไมมันถึงไม่ขึ้นมาล่ะ บ้าน เอาเป็นว่ามันดูอิฐ ก้อนนี้ใหม่ อ๋อ อยู่ยาวเลยนี่ โอเค อิฐก้อนนี้ เบรกเอาวินโดว์ ชิบหายเข้ามาในบ้านละ โอ้ จะวุ่นวายไปไหมเนี่ย เอ้ย หรือว่าเราต่อด้านหลังก็ได้ ตอนนี้ก็ได้นี่หว่า ให้วุ่นวายทำไม ไอ้นี่คือมันเจอเราใช่ไหม มาแล้ว มันเดินมานี่แล้ว อ๋อ มันอยู่แค่หน้าบ้าน หาแล้วด้วย โอเค งั้นก็เอากี่ก้อนนั่นแหละ เวนตะไลเอ้ย ไม่แม่นเลยปื้มเอ้ย แกมาเห็น ปิดประตู ตรงเนี้ย มันปากยากจังวะ อิดบ้าเอ้ย ขอแบบ เน้นๆ ไม่ไหวแล้วเว้ยปอกยากชิบหายเลย อิดเว้ยเนย โอ้ยเกลียดจังโว้ยแต่ไงสักหลังมันเข้าไม่ได้ใช่ไหม มันคือล็อกยังไงมันก็จะล็อกต่อไป ไอ้นี่ก็ต้องเปลี่ยนทางเข้าน่าจะเป็นประตูหน้า ประตูหน้าก็ว่าแล้วเข้ามานี่สิโอ้โหคนมันเยอะแยะจังเลย ที่มันดึกดื่นแล้วเนี่ยไปกันไป จะมาทำบ้านแล้วโอ้โหไฟติด ต่อหน้าต่อตา โอ้โหเขาอยู่ยาวเลยอะ ตัวติดโอ้โหคนนึงไปนอนอยู่ โอเคช่างมันไปทีนี้เราต้องตื่นมาในตอน ตีเที่ยงคืน โหตอนนี้รู้สึกเกมมันเริ่มตึงๆแล้วคุณผู้ชม เริ่มยาก โอเคตื่นแล้ว โหดูเที่ยงคืนเนี่ยมันเดินยุบยับเลยมุมเลย <laughs> ยุบยับไปหมดเลยเที่ยงคืนนะเฮ้ย เป็นนอนแล้วล่ะคงได้ตื่นทำงานกัน เรียกแกเป็นโจรเหมือนกันนะ เพราะแกเป็นโจรมาคอยซุ่มรอปล้นของกันใช่ไหม ปิดไฟกันละ ตอนนี้ทุกคนน่าจะไปนอนกันหมดปิดไฟแล้วด้วยเงียบเชียวโอเค ได้เวลา แฮกเข้าบ้าน หมุนโอเคเปิดเงียบๆค่อยๆมีคนอยู่บ้านไหม ไม่มีหรอกน่าจะไปนอนแล้วแหละ ไม่มีไฟเลย ขอปล้นเลยแล้วกันสปีกเกอร์ โหขี้เกียจจิบหาย ราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่มีราคาบอกแต่10 XP ตอนนี้เกิดเข้ามาเห็นกูตอนนี้คือชิบหายปิดไฟดีกว่า เฮ้ยคนอยู่บ้านเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง มันมีคนได้ยินเสียงผมอะแล้วมันอยู่บ้านแน่ๆอย่างเงี้ย แล้วปล้นชิบหายละใครกำลังมาวะ คนกำลังมา ได้ยินเสียงคนกำลังมา เงียบละ โอ้ทำไมมันต้องแบบ วุ่นวายอย่างนี้ด้วยเนี่ยคนก็อยู่บ้านหลังชั้นล่างกันอะ หาจริงบ้านนี้มันเข้ายากอย่างเว้ยเอ้ยคนขอสแกนคนหน่อยจะได้รู้เวลา ที่ไหนว่าเปิดไฟมันเข้ามาสิ มีดูยากอยู่ปิดไฟไปแล้วเปิดไฟตรงนู้น แล้วไอ้หน้าต่างข้างหลังนี่เข้าไม่ได้นะแม่งโคตรแบบ เอ้ยมาแล้วเจอคนละ เอ้าไวจังมึง กลับมาก่อนขอสแกนก่อน เฮ้ยมันแบบแม่งโคตรไว ไม่ทันน่ะ มาละมันไปนู่นละขอโทษคุณผู้ชมกดไม่ทัน กลับมาก่อนวิ่งรอบไปก่อนดีกว่า เอ้ย ผมวิ่งรอบกันดีกว่าเดี๋ยวเอา อะไรไปตีหน้าต่างให้มันวิ่งออกมา เอองี้ก็ได้นี่หว่า โอเคเข้าไปใหม่ ออกมา เออว่าลืมไปมันมีเสียงตำรวจด้วยว่ะ ทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ผมทำเพื่ออะไร อะไรลำบากเนี่ย โอเคไปกันหมดละ ทีนี้ไม่ก็แบบมาอีกเพราะว่าไม่มีเสียงอะไร เอ้ยอาบาได้เปิดได้ เอ้ยมีคนตรงนั้น ได้ละ อ๋อเขาอยู่ยาวเลยด้วยว่ะแต่อยู่ห้องนอน ผมคิดว่าจะเข้าบ้าน1 ถึง 4ยากละ บิดได้เลยเควส เราต้องเข้าบ้านนี้เพื่อไปตีกระจกรถใช่ไหม break car window แสดงเราต้องรอ8 โมงให้มันเหลือคนเดียวอีกคนนึงก็จะอยู่ห้องนอน โอ้โห ห้องน้ำห้องครัว มันยากไปปะเนี่ย พอจะไปตีกระจกรถมาได้ไงอะ น่าอิดคือแบบดีมากอะแบบล่อคนออกมาแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ ตีได้ไหม วิ่ง ได้ยินเต็มที่เลยออกมาเลยออกมา ไม่รู้ทำยังไงเนี่ย ผมมองหน้าแล้วทุบแม่งเลย อยู่ในบ้านสองคนเลย แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีอะ ผมจะเข้าไปตีรถมันได้ยังไงอะคุณผู้ชม เราว่าเราช่าง quest ดีก่อนได้ไหมเรามี quest อื่นอีกไหม1-6ไม่มีนะทำ เดี๋ยวทำหินดีกว่า โอเคแล้วกลับบ้านก่อนดีกว่า ผมอยู่นี่นานมากเลยเบื่อมากเลย สวัสดีครับมีอะไรครับเฮ้ยวันนี้ไม่ได้เรื่องอะไรเลย รู้สึกมันไม่ค่อยง่ายเหมือนตอนเล่นแรกนะคุณผู้ชมแรกๆแบบง่ายๆไม่ทำอะไรเลย ปนนู่นปนนี่เสร็จรอว่างๆเข้าออกเสร็จ ไม่ใช่ตอนนี้แหละ ไม่ได้เลย E E <laughs> นี่คืออ่อนสุดแล้วมั้งเนี่ย E อ่อนเกี่ยวไหม โอเคมาดูดิมีอะไรมั่ง อันนี้ไม่มีอะไรหรอก โอเค1-4นี่ไง ข้างหน้าซื้อได้ไปแล้วเปล่า possible โอ้รูทีผมรู้หมดแล้วดิรูทีไม่ต้องซื้อแล้วมัน200 บาทเลยโอ้โหโคตรแพง อีรูทีนี่แบบมีประโยชน์มากนะเนี่ย ตอนนี้ต้องซื้อ อ้าว ซื้อรู้แล้วไม่ต้องบอกฮิตอย่างนี้ก็ได้ possible route location อันนี้เบรกเอาเลย ซิลทีวีบ้าน1.5อ๋อมี quest บ้าน1.5 1.5แล้วต้องซื้ออันนี้นะฮะเพราะว่าเราผมไม่รู้ทำยังไงดีอะ1.5 รูทีน มา นี่ไงHouse Security ไม่ต้องหรอก ผมไปตังอยู่1,500ใช้ไปเถอะ แล้วมีในกระเป๋าเนี่ยเยอะแยะเชียว โอเคเอาของมันไปขายก่อน โอเค quest ได้ขึ้น1.5นะฮะ โอเคเปลี่ยนเป้าหมาย ไอ้จังหยาดที่ผมก็ไปนะจังหยาดมันจะเป็น ที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับรถนะฮะ ใช่
Welcome back.
รถขายทั้งหมด ออกมาโหรวยอะไรเงี้ยเงิน1,700อะ โคตรรวยอะ พี่จะตอนนี้ในชุดจริงเลยอะเงิน เก็บไปกินอาม่าหมดเอาไว้โอเค บ้าน1.5ไปที่เดิม กระถือจากบ้าน14นิดนึง นครบ้าน105นะมันผมเคยมาสำรวจหลายรอบแล้วแต่ว่าดูดิ ไม่อยู่ตรงกลางอะผู้ชมซึ่งตรงกลางนี่มันคือแบบลำบากมากอะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ดูไม่ได้ที อยู่ตรงข้างก็ดูไม่ได้105ให้กูแค่เนี้ยนะให้กูไปแค่เนี้ย ได้อยู่ได้มาคันนี้ก็โอเคแล้ว มีเวลาตั้งแต่ 11 โมง 5 ทุ่มแหละ5 ทุ่มถึงตี 1ในการทำอะไรบ้าน105โอเคไม่รู้อะ เที่ยง5 ทุ่มใช่ไหม แล้วต้องมาก่อน5 ทุ่มนะฮะน่าจะต้องมาตอน4 ทุ่มแล้วมานั่งรอหน้าประตูมันก็จะยังไงยังไงอยู่หรือเปล่า แต่คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง อันนี้เดี๋ยวเขาออกมาน่าจะเปิดทิ้งไว้นะฮาโลวีนว้าว เรายืนเฝ้าได้แหละ ผมเป็นองครักษ์บ้านนี้นะผมต้องอยู่ตรงนี้นะฮะขอโทษด้วย9อยู่กันที่โอเคเห็นโมงแล้ว โอ้มันต้องเดินด้วยเหรอไม่ใช่มันจะนั่งรอหน้าประตูเหรอเนี่ย โอเคออกไป เปิดประตูไปด้วย ชี้ล็อกอีกนั่นแหละ บ้านนี้แฮกง่าย เอาละเริ่มใหม่มีทิกคือต้องหมุนขวาก่อนแล้วค่อยเรื่อยๆซ้ายเรื่อยๆเป็นทิกผมนะชิบหายแล้วมีคนมา อีเวนไอ้บ้า ฆ่าทิ้งเลยเฮ้ยเดินเร็ว เดินมองเลยไอ้มืดเลยที่ไป ไอ้ดำมืด ที่ไปให้ไวเลย ไม่คนหนึ่งอีก อันนี้ฝั่งนู้น ไม่เห็นผมไม่ได้มองอะไร โอเค โอเค อันนี้ไม่มีคนเรารีบเข้ารีบไปเลย โอ้โหเราพี่เลี้ยว3เจริญแล้ว เจริญมากๆ1.5เราพี่เลี้ยว3ผมจะเข้าไปยังไงผมเริ่มมาก่อนนะเอามันบ้านไปหนึ่งมันเป็นเราพี่เลี้ยว3นะฮะเราต้องกลับบ้านอีกรอบหนึ่ง โอเคว่าบ้าน107บ้าน107นี่แล้วก็เวลามันไม่มีนี่หว่าเอ้ย อันนั้น04หรือเปล่าบ้าน007โอเค107ไปพังนู่นพังนี่บ้านเขาโอเคตามนั้น ของซื้อไม่ได้ อยากซื้อมากเลยแต่ก็ซื้อไม่ได้มีเน็กอิเล็กทริกอันนี้เราไปเรียน3เราต้องเรียนรู้ ต้องไปบ้านสักคนหนึ่งก่อนในนี้โทรตังโอเค รีบไปเอาของไปขายโอเคตามนั้น รับงานมาไปอ๋อมันไม่ได้เกี่ยวแถวนี้นี่หว่าไปแถวอื่น ที่ไหนอะโอเคเจอไอ้นน โหแล้วอยู่ซะแบบ มันก็ใกล้ ที่จอดรถอยู่นะแต่ว่ามันก็ไกลโอ้โห5 บาท ไม่5 บาทฉัน5 ดอลลาร์แหละ5 ดอลลาร์คูณ36ก็เท่ากับ5 3 15 150 บาทไทยนะฮะ แค่ซ่อมไปป้ายนั้น150 บาทละ โอเค จะแบบคนไม่เกรงใจใครอะ107มีอะไรปล้นบ้างบอกมาสิ ผมไม่เคยมาศึกษาบ้างเลยนะเนี่ยหันมาทำไมเนี่ย เจ้าของบ้านเหรอ ไม่ใช่ แล้วไป ชิวๆ เป็นไปได้เข้ายากมาก แฮกยากมาก นี่เราสำรองไว้ประมาณหนึ่ง หนังสือต้องมาซื้อเยอะแล้ว น่าจะพังอีกเยอะเลยต้องพังอย่างเดียวใช่ไหม กับรอยเขาละอันนี้ผมไม่ได้ซื้อเวลามาเลยอะเอามาว่าเรารีบตีแล้ววิ่งกันไปดีกว่า อ๋อเงียบได้อยู่ เราเหลือแค่ไอ้นั้น ย่องมาไม่มีคนหน้าต่างขอหน้าต่างอะดิมีหน้าต่างอีก เราลองยืนดูดิ มีคนได้ยินเสียงไหม มีหน้าต่างนี่เลย เอาไว้ว่าเข้าแล้วกัน โอ้โหไม่เข้าแล้วเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจถอยก่อน โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย อิเล็กทรอนิกส์ เรื่องสองโอ้โหแม่งแข็งกว่านู่นอีกผู้ชมครับไม่ไหวแล้วผมทำยังไงดี ผมไม่เบลเหลือแล้วจะปล้นไปก็ปล้นไม่ได้1 4นี่คืออะไรอ๋อเราต้องพังก่อนใช่ไหมโอเค โอ้ยลำบากมากเลยอ่ะ ผมไม่เคยนึกมาก่อนว่าชีวิตผมจะลำบากขนาดนี้ เนื่องจากเวลาเป็นจำกัดนะเราต้องมาก่อนเวลา1 ชั่วโมงเลยเหรอนานไปเปล่า เขาจะไปข้างนอก ตอนนี้ไม่มีคนอยู่บ้านใช่ไหม ไม่มีคนอยู่แล้วมันอยู่ในห้องครัว ห้องครัวคือข้างล่างนั้นโอเคนั้นเราเข้าก่อนได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรเพราะห้องครัวไม่ได้ข้างบน Speaker ไว้ก่อน โอ้โห ดังสนั่นโลก ตอนนี้เขายังอยู่บ้านอยู่เราต้องค่อยๆ นี่เราเปิดเราทิ้งไว้ก่อนก็ได้เนี่ย เราไม่ต้องมาจ่อ ทีวีไว้ก่อน อ๋อไอ้แบงค์นี่ carry คือเราไม่เอานะ มันต้องถือ อ๋อนี่เราขโมยวะนี่มันมาใหม่ spawn ใหม่อ่ะเนี่ย โอ้โหนั่งซะ โอเคมีอะไรได้เอามาให้หมดเลยอันนี้ประตูโหล็อกเลเวล3แข็งชิบหายเดี๋ยวมันจะเข้าห้องนอนละ ห้องนอนมันชั้นไหนอะมันเข้าห้องนอนอยู่ตอนนี้มันเข้าห้องนอนอยู่หรือเปล่า มันอยู่ไหนละ เอ้ยเงิน เอาตังมา5 บาท แครี่20 บาทโอ้โห เดี๋ยวนอนชิบหายแล้วถ้าเกิดมันขึ้นมา ทางนี้ โอเคเราต้องเลี่ยงประตูนี้นะผมเพราะว่า ห้องนอนมันจะขึ้นมา เราเข้าก่อนเลย เราจะเข้าไม่ได้แล้วเปิดไฟปิดไฟได้ด้วย เขาอยู่นั้นอยู่ quest คือให้ไป พังกระจกรถ เราต้องรอขึ้นมาก่อนอะ เพราะตอนนี้มันอีกนานเลยอะ เอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เขาต้องอยู่ห้องนอนแต่เขาอยู่นั้นอ๋อเขาอยู่นั้นยาวเลยที่ห้องนอนแล้ว โอเคเราก็ย่องลงไปได้เลยเพราะว่านี่คือห้องนอนเขาแล้วเหรอ แล้วไม่บอกแต่แรก โอเค พังกระจกรถเปิดได้ไหมข้างหน้าเนี่ย เราตีกระจกรถไม่ต้องดังแน่ๆเลยอะ โอ้ยชิบหายไม่ได้ยินเสียง เงียบไว้ไอ้ปื้มเงียบไว้ ปื้มจำโจรจะต้องไม่ไปให้มันตกใจเล่น แล้วขึ้นบนใช่ไหม แล้วก็ออกทางนู้นโอเค วางแผนทางเดินเสร็จแล้ว ตรงนี้มันทางขึ้นมันมีทางไหนมั่ง ทางนี้ทางเดียว กว่ามันเราคงขึ้นไปแล้วแหละ โอเคตามนั้น อ๋อมันได้มาด้วย ขออีกหน่อยแล้วกัน เสร็จภารกิจแล้วจะขออีกหน่อยนึง เอา มันมีลำโพงด้วยว่ะลำโพงมาด้วยว่ะ มันจะใกล้เวลาที่มันจะมาแหละ เอาเป๋าเต็ม อยากเอาโพทองไปจังเลยแต่มันไม่ได้แล้วโอเค เอานี่ไป เราเอาไปได้2อันนะฮะ พี่โลภ จะได้เยอะ ไป ไป ไปสองอย่างนี้พี่ขอ เต็มหมดแล้ว ปิดไปเต็มที่เลยพี่ไม่เกรงใจที่การกดได้เร็วคือทำอย่างนี้ อย่าไปใช่อย่างนี้เลย หยิบ หยิบเฮ้ยไก่ไป วิธีที่เร็วสุดในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย เชื่อผมสิ เทใส่แล้วก็เอาลำโพงมา ลำโพงน่าจะเป็นของใหญ่นะฮะไม่รู้ใช่หรือเปล่าโอเคมาลำโพงแล้วใครมันมองอยู่เนี่ย โครงข้างล่างนะ มองทางบ้านข้างหลังเนี่ยเตี้ยมากเลยอะหนักหรือเปล่าหนักขนาดนั้นเหรอ ดูดิมันเคลื่อนไม่ไปเลยอะ บ้าเอ้ยใช่ไหมแต่ตอนแรกผมไม่ได้พูดจริงนะเนี่ยเงียบมากเลยอะ อัพ S ดีที่สุด เป็นไงระดับเทพอะ วินนี่เข้ามาโอเค
You're still weak on the lockpicks. Up your game.
เสร็จพอดีเลยผม อันนี้ก็ต้องไป part หน้านะครับผมตอนนี้ เอาไว้ก่อน อันนี้มีอะไรส่งได้บ้าง แบล็คเบย์ มีอะไรบ้าง มีกีตาร์เหรอได้มากีตาร์อยู่อะเอ้ย อันนี้ได้นี่หว่าแพงซะด้วยเดี๋ยวไปเอาใหม่ กีตาร์ ผมก็มาเนี่ยมันขายไม่ได้อะ ผมกีตาร์มาไม่เห็นเหรอ เนี่ยเอาไม่ใช่ กีตาร์อยู่ไหนวะเนี่ยเบสกีตาร์ เดี๋ยวโฮ โห ไม่ได้เลยเลยเหรอ มันต้องขายได้แต่มันคือกีตาร์เนี่ยแกต้องการจากฉันอ๋อโอยามาฮ่ากีตาร์ เรื่องมาก ที่สุดเลย DIY 20 บาทเองซื้อไปเถอะ พี่รวย เดี๋ยวซื้อใน part หน้าเก็บตังค์2,200เอาไว้ได้ดี มีตังค์2,300เอาไปขายอีกด้วย นี่แบบมากๆเลย
Welcome back.
120ว้าวรวย อ๋อ มันเอาของในรถมาขายได้เลยไม่ต้องแบกมา180รวย200ว้าว ตังค์ 3,000 บาท เสียปื้มมาแล้วว่ะโคตรรวยแล้วเสียปื้มโอเค โอเคก็สำหรับเกมลืมบอกนี่มันสามารถหมุนได้นะผมรู้แล้วต้องกดเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์นะหมุนได้ โอเค เปลี่ยนอะไรก็วางมันได้อยากวางแบบนี้แล้วกันโอเค โอเคก็สำหรับเกม Thief Simulator Part 3นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ซ้ายมันจะเป็น playlist ของเกมนี้นะครับขวาบนจะเป็นคลิปต่อจากนี้นะขวามือล่างจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะฮะโอเค bye จ้า